ไปพี่น้องเข้าไปเปลี่ยนตะกร้าผักหวานครับ ไป ยามมื้อแลงอากาศเย็นดีนะพี่น้อง เพราะว่าเขาทำการเกษตรนี่มันก็มีความสุข แม่นว่าเฮ็ดแล้วบ่ได้ขาย มันก็ได้สุขภาพครับ ได้อากาศบริสุทธิ์ ร่างกายคนเฮานี่ ถ้าได้ออกซิเจนหลายๆนี่ครับ กล้ามเนื้อมันก็แข็งแรงครับ สมบูรณ์ครับ โรคภัยไข้เจ็บก็บ่ค่อยมี เอามะยงชิดตัวนี้มันบ่นี่ นี่ครับพี่น้อง มะยงชิดผมแตกยอดแล้วครับ ปลูกไว้ครับ ยอดงามเลย อันนี้ต้นบ้านเฮาเป็นต้นลำมันห้างครับนี่ ผมว่าฟันถิ่มผมเลยบ่ฟัน ผมเก็บไว้ วันที่จะเป็นแผลนี่ เพิ่นว่ายองใส่แผลนี่ ห้ามเลือดอย่างดีเลยครับ มันต้นลำมันห้าง อันนี้มะขามแปรหมู่นี่มีหนาม โอ้ ผมสร้างหลาย ผมสิสับถิ่มครับพี่น้อง บ่ไหวดอก มันปักตีนผม ยามผมบ่ได้ใส่เกิบ นี่ อันนี้คือกล้วย
ข้าวก่ำ
กล้วยอันไบเบอรี่ครับ มีคนกระซิบบอกว่าข้าวก่ำพะนะ มันบ่แม่นข้าวแหม สิกล้วยก่ำติคันว่าซั่น กล้วยก่ำก็แล้วกันเนาะ นี่ครับ มื้ออื่นอาย่อยเพิ่นสิมาจากชัยภูมิ ก็เลยจ่งไว้ถ่าครับนี่ ยอดงามๆ หวานๆ เลยครับ นี่ นี่ก็ต้นบักลิ้นฟ้าครับ เนี่ยบักลิ้นฟ้าพุ้นนะ เพิ่นตั้งซื่อๆ นี่คือเนาะ มันยามมันใหญ่ขึ้นมา มันอยู่สูง มันคือจั่งลิ้นคนไหมครับ ลิ้นยาวๆ ไหม ลิ้นฟ้าพุ้นนะ นี่ครับ ต้นหนึ่งผักหวาน นี่จ่งไว้ถ้าอาเพิ่น มื้ออื่นเพิ่นไปเก็บไปแกงใส่ปลาย่าง เพิ่นย่างปลาไว้ถ่าแล้วพุ้นนะ มันผู้ใดอยากได้ก็บ่ได้ดอกเด้อครับ แกงปลาไว้แล้ว ย่างปลาไว้แล้ว นี่ต้นหนึ่งครับนี่พี่น้อง นี่สังเกตบ่ครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามันมีฮ่มนี่ มันสิเขียวนี่ เห็นบ่ครับ โทษนะครับเด้อ ผมบ่ได้ใส่มือ ผมถือมือบ่ว่าง มันเขียวนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ ต้นนี้ก็มื้ออื่นกินแบบอ่อนๆ เลยครับนี่ อ่อนๆ เลยครับ แนะนำว่าผู้ที่อายุสูง สูงวัย อายุมากๆ ก็แนะนำเลยนะครับ นี่ของอ่อนๆ นี่ต้นนี้ก็งามครับพี่น้อง ผมเอาฝุ่นมาใส่ไว้ครับ รอบเหง้านี่เห็นบ่ครับนี่ งานต่อไปผมคงสิติดสปริงเกอร์อ้อมแถวนี้แหละครับ สปริงเกอร์ จำลองเหตุการณ์ว่าเป็นหน้าฝนให้มันเกิดความอุดมสมบูรณ์นี่ครับพี่น้อง เขาสร้างลำต้นแล้วครับนี่ สังเกตลำต้นแข็งแก่แล้วครับนี่ ลำต้น ไทยพี่น้องเบิ่งในลำต้นมันบ่ออกเป็นสีม่นสีเข้มแล้วนี่ เป็นแม่นสับถิ่มกับสิโป่งไหมครับนี่ ก็ตาย อันนี้บักฮุ่งพันธุ์แขกดำ แต่ว่ามันเป็นบักฮุ่งตัวเมียครับนี่ หน่วยบ่ป้อม ตัวแม่ครับ ว่าเป็นตัวผู้ บักฮุ่งที่ดีคือบักฮุ่งพันธุ์กระเทย ลูกมันสินวลหนาครับ ข้างในสิบ่กวง อันนี้ผักอีตู่ไทยครับนี่ หลายกันนี่ ของรับประกันเลยครับนี่ ต้มใส่ปลาต้มใส่ไก่ขิวบ้านเฮาเอิ้นขิวนะมันหอมครับ นี่ต้นนี้นี่ต้นนึงครับ ผมเอาฝุ่นมาใส่อ้อมข้างไว้เห็นบ่ครับผมดินไว้ครับพี่น้องเห็นบ่โทษนะครับเด้อผมบ่ได้บ่สุภาพเด้ผมมือผมถือหยังอยู่เห็นบ่ครับพี่น้อง กำลังแกงแซ่บเลยนะครับนี่จะถ่ายสูงเลยถ่ายพี่น้องเบิ่งต่ำๆเนี่ย ลงต่ำๆให้มันเห็นยอดเขียวได้ไหม นี่ เกิดมาได้ครับนี่นี่ก็พอเปลี่ยนละมั้งนี่เอาถ้าพอเปลี่ยนทั้งสูง อันนี้ก็ท่านได้สูงครับ นี่ขี้ฝุ่นครับพี่น้อง ลงทุนแค่30 บาทพี่น้องเอ้ยยังไงเขาสิได้หลายปานนี้ สิมาเบิ่งในป่าผีครับพี่น้อง นี่คือ ต้นทุเรียนครับ อันนี้ผมปลูกนะครับพี่น้องนี่ผมปลูกเองครับ ในบ้านซื้อมาผมปลูกครับ แต่อันนี้ที่ผมปลูกผมเพิ่นว่าคนมือเย็นเพิ่นนะ คนมือเย็นเพิ่นนะปลูกยังก็งามครับผมนี่ น้องแต่ที่จริงบ่แม่นดอกมันอยู่กับการอยู่กับดินอยู่กับสภาพภูมิอากาศ นี่มะยงชิดนี่ต้นนี่ก็ต้องเอาถิ่มครับนี่บ่ไว้ตัวนี้ อันตะไคร้ อันนี้คือตะไคร้นะครับเดี๋ยวพี่น้องบอกพี่น้องเนี่ยตะไคร้นี่ปลูกแค่นี้ก็เกิดอันนี้ภาษาแม่บ้านผมเอามาซักงับซักงับไว้ซื่อๆเลยครับนี่ อันนี้ตะคือตะไคร้ ที่น้องชายเอามาให้ครับตะไคร้ทรงนอก หัวมันสีใหญ่ครับสัมโปโทษนะครับสัมโปตีน กรอบครับเข้าไปซอยหั่นหั่นเป็นสัมโปมือเฮานี่สั่นๆสิ หมมคำกรอบกินกับลาบสุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ มันตะไคร้ทรงนอกหัวใหญ่เด้เบิ่งเบิ่งมาให้เพิ่นดูผมเนี่ยสิว่าเบิ่งนั่นพูดนะครับเขามันยังออกใหญ่เด้อครับพี่น้องพูดนะ สุดยอดนะครับผู้ใดมายามผู้ใดกดติดตามผู้ใดกด ไลค์กดแชร์ให้หลายๆมายามผมสิบ่ขายดอกครับ ผมสิให้ฟรีเลยนี่ต้นนี้ใหญ่ครั้งแล้วนี่ ต้นนี้นี่ เห็นป่ะครับนี่
ปีที่แล้ว
มันบ่แม่นไม้พี่เลี้ยงดอกครับนี่คือไม้บังลมให้มัน ครับมันบ่มีไม้พี่เลี้ยงครับเป็นบังลม ต้นไหนที่มันมีห่มหลายๆนี่มันสิงามจังซี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็ผักเกษตรกฐินริมรั้วกินกับน้ำพริกบ่จะเวลาถิ่มครับ มีธรรมชาติ มีต้นไม้มีความสุขครับนี่ นี่ก็มื้ออื่นก็สิได้เก็บหลายๆอยู่ครับ หมู่นี้ หมู่นี้ครับคนมาเปลี่ยน เอาไปเปลี่ยนฟังทั้งผีก่อนก็แล้วกัน นี่เห็นบ่ครับเปลี่ยนแล้วนี่ง่ายแล้ว น้องเอ้ย ต้นนี้ก็นี่ ต้นนี้เพราะว่าสิเปลี่ยนใส่ตะกร้ามันอยู่ดอกนี้ต้นมัน นี่ ครับพี่น้องนี่แหละต้นที่ผมสิพามาเปลี่ยน ให้มัน นี่ที่ จอหูอันนี้ ต้นใหญ่เฮาก็เจาะกว้างครับคันเป็นต้นน้อยๆเจาะจังซี่ครับพี่น้องแต่บ่ต้องเลิกนี่เพราะทางนี้มันสิได้บังแดดให้อยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าให้มันทะลุยอดขึ้นมาแค่นั้นเองแล้วผมสิเปลี่ยนเลยครับ เนาะ ตัวนี้ดอกครับ ไปกี่เลี้ยงทิ่มโลด วัดซะก่อนพี่น้องเอ้ย วัดซะก่อนครับ โอเค
คนหัวก่อน คนรอบๆ ก่อน
พี่น้อง นี่แหละครับ เอาหูมันปิดตัวหลอกไปตัวนี้ครับ ผมไปตรงนี้แหละครับ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่แรงหยังดอกครับ ตรงนี้ครับ เห็นพี่น้องเขาก็จับมือ เห็นบ่ครับ ยอดมันจะขึ้นนี่ ได้กินครับพี่น้อง รับประกัน เดี๋ยวกบไปจักหน่อย ให้ลมพัดครับ ลมพัดไปหยัง เอาไหมครับ มันบ่เลิก เอาไหม เห็นไม่ได้ครับ
คนรอบๆ ก่อน
มันสิเลิกๆ จักหน่อยครับพี่น้อง นี่
คนรอบๆ ก่อน
ครับนี่ครับพี่น้อง
คนเอาเสียมคนรอบๆ ก่อน
บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหอบรอบแล้วครับพี่น้อง เฮาจับจังซี่มันก็อยู่แล้วพี่น้อง นี่เลิกแล้วครับ ตอนนี้เฮาว่าแต่มัน บัดนี้ดินมันสิไปอัดหูมันไว้เองครับ เห็นแล้ว เห็นบ่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง อันนี้คือตัวหนึ่ง เรียบร้อย อันนี้
เบิ่งมันเปลี่ยนละ มันเปลี่ยนละ
อันนี้คือเปลี่ยนแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว พี่น้อง มันตัวนี้อีกนะนี่ มันตัวนี้ เห็นว่าเตี้ยๆ จังซี่นี่ ตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้นะ ตัวนั้นก็เปลี่ยนแล้ว มันตัวนี้ ตัวท้ายตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่ง มันเหลืองๆ มันบ่ตายเด้ครับนี่ มันกำลังโป่งยอดนี่ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่